ปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่ปี 2022 2023 เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นยุคของ Solid State Drive หรือว่า SSD อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับจากก่อนเนี้ยสมัยก่อนเลยนะครับตอนนั้น SSD มันเป็น item ของไฮโซนะครับมันเป็นอุปกรณ์ราคาสูงนะครับเพราะว่าเทียบความจุต่อราคาแล้วเนี่ยมันต่างกับฮาร์ดดิสก์อยู่หลายเท่าตัวนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยถึงแม้มันจะแรงกว่ากันจริงนะครับแต่ด้วยความที่ราคามันห่างกันมากนะครับทำให้คนส่วนใหญ่ตอนนั้นยังคงใช้ฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยครับบอกให้เลยนะครับว่าผมเห็นคอมแทบจะทุกเครื่องนะครับต้องมี SSD แล้วนะครับเพราะว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มแบบหลักร้อยก็มีให้คุณซื้อแล้วนะครับซึ่งจุดประสงค์หลักๆเลยนะครับ SSD อย่างน้อยคุณก็ต้องมีไว้ 1 ลูกนะครับเพื่อลงระบบปฏิบัติการลง OS ลง Windows เข้าไปนะครับมิฉะนั้นประสบการณ์ใช้งานของคุณเนี่ยจะแย่มากๆนะครับเอาตรงๆนะผมบอกเลยนะถ้าผมเองเนี่ยเป็นคนที่แบบสามารถกำหนดมาตรฐานหรือร่างกฎหมายอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยผมจะไว้ข้อหนึ่งข้อแรกเลยนะครับว่าคอมทุกเครื่องต้องมี SSD อย่างน้อย 1 ลูกนะครับเอาไว้ลง OS เพราะว่าคุณเชื่อผมเถอะถ้าคุณเคยใช้ฮาร์ดดิสก์แล้วเปลี่ยนเป็น SSD เนี่ยคอมอายุ 10 ปี 20 ปีที่มันเป็นฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันสามารถให้มันเร็วขึ้นได้เนี่ยด้วยการเปลี่ยนเป็น SSD อันนี้คุณเห็นผลแน่นอนนะครับส่วนคอม High End บางตัวเนี่ยก็ไม่มีละนะครับไม่มีฮาร์ดดิสก์แล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไปลงทุนซื้อ SSD 2 เท 4 เทมาใส่เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับและล่าสุดนี้นะครับเราได้รับรายงานมาจากเว็บไซต์ Trend Focus นะครับที่ได้นำสถิติยอดขายของฮาร์ดดิสก์จานหมุนในปี 2022 เนี่ยมาให้เราดูกันนะครับซึ่งก็มีการครอบคลุมทั้งหมดในตลาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนะฮะจำนวนการส่งมอบและก็ Market Share ของแต่ละค่ายนะครับถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือ ร่วงดำดิ่งทุกยี่ห้อนะครับสำหรับตลาดฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะฮะประเดิมเจ้าแรกนะครับ Seagate ฮะ Seagate เป็นแบรนด์ที่มี Market Share มากที่สุดในวงการฮาร์ดดิสก์นะครับยอดส่งมอบของฮาร์ดดิสก์แบรนด์นี้ร่วงลงมาจากจุดเดียวกันของปีก่อนหน้า 43.7% นะครับอันดับ 2 ตลาดนะครับ WDC นะครับหรือว่า Western Digital นะครับก็แย่ไม่แพ้กันนะครับลงมาที่ 43.0% นะครับส่วนแบรนด์ Toshiba นะครับลงมาที่ 39.3% นะครับทั้งหมดนี้ดูไม่ดีเลยนะครับตัวเลขรวมของตลาดเนี่ยหล่นลงมา 42.5% จนเหลือแค่ 35 ถึง 36 ล้านหน่วยเท่านั้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเลขการส่งมอบแบบนี้นะครับร่วงหนักขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็บอกได้เลยว่าแย่เอามากๆนะครับและถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก 2-3 ไตรมาสหรือว่าอีกปีนึงเนี่ยบอกได้เลยว่าธุรกิจฮาร์ดดิสก์จานหมุนจะไม่สามารถพึ่งพาตัวเองให้อยู่รอดได้อีกต่อไปนะครับเพราะธุรกิจปกติแล้วเนี่ยทุกอย่างมันต้องโตขึ้นใช่ไหมเวลาคุณทำอะไรเนี่ยจะไปรายงานผลในตลาดหุ้นให้ผู้ประกอบการเขารู้กันเนี่ยฮะมันก็ต้องมีการแบบเติบโตทุกปีใช่ไหมแต่ว่าตลาดฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันอยู่ในขาลงแบบจริงจังนะครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะไม่สามารถกู้กลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับและถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ HDD หรือว่า Hard Disk Drive จานหมุนแม่เหล็กเนี่ยมันจะต้องตกไปอยู่ในสุสานอุปกรณ์เทคโนโลยีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ทาง Trend Focus เนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์ทิศทางตลาดโดยรวมโดยแบ่งแยก segment ของ Hard Disk แยกกันทั้งหมดนะครับ อย่างแรกก็คือตลาดกลุ่ม Business และ Enterprise นะครับ กลุ่มตรงนี้ฮะก็คือไอ้กลุ่มที่แบบทำ Cloud Storage อะไรทั้งหลายครับเขาก็มีความต้องการด้าน Storage ลดลงในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนของฝั่ง Consumer อย่างเราๆเนี่ยครับ Consumer ก็คือเนี่ยคอมพิวเตอร์ทั้งหลายจะโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเดสก์ท็อปอะไรก็แล้วแต่ครับ การใช้งานตามบ้านทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็ร่วงลงมาเช่นกันนะครับ แต่ว่ายังคงปรับลงในระดับเปอร์เซ็นต์เลขตัวเดียว เพราะว่าผมคิดว่า consumer ส่วนใหญ่เขาก็เปลี่ยนไปใช้ SSD กันนานแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ปี 2 ปีนี้นะครับ แต่พวกโน้ตบุ๊กเนี่ยเริ่มใช้ SSD มาประมาณ 3-4 ปีกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตลาด mainstream นะ ส่วนพวก High End เนี่ยเริ่มใช้มานานกว่านั้นอีกนะครับ ในกลุ่ม Surveillance นะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดกล้องวงจรปิดนะฮะ พวกนี้ก็จำเป็นจะต้องใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่ดูมีความหวังมากสุดใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาก็มีแบรนด์กล้องวงจรปิดออกมามากมายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งระบบใหญ่ๆ ใช้งานฮาร์ดดิสก์อะไรเข้าไปมากขึ้นกว่าเดิมเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตลาดความหวังของกลุ่มฮาร์ดดิสก์เลย แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ได้โตอย่างที่คาดไว้นะครับ มันก็โตนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โตอย่างที่คาดไว้นะครับ ส่วนที่หนักสุดเลยนะครับก็คงจะเป็นฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้วนะครับสำหรับแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กนี่แหละ ตรงนี้อัตราการขายโน้ตบุ๊กเนี่ย 92% ในตลาดนะครับโน้ตบุ๊ก 92%ที่ขายเนี่ยเป็น SSD หมดแล้ว และในปี 2023 นี้คาดว่าจะเป็น 96% ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ผมเข้าใจได้นะครับ ปัจจุบันนี้โน้ตบุ๊กความจำเป็นแรกเลย น้ำหนักต้องเบานะครับ น้ำหนักเบาตัวเครื่องต้องบางนะครับ และตัวเครื่องบางแบบนี้คุณจะเอาฮาร์ดดิสก์ไปใส่ตรงไหนครับ มันไม่มีพื้นที่ให้ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดประสงค์โน้ตบุ๊กเลยก็คือเราพกพาเนี่ยอาจจะมีการกระแทกอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้ซึ่งฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะมีข้อด้อยอยู่ตรงนั้นนะครับ SSD ไม่ได้กลัวกระแทกเหมือนฮาร์ดดิสก์น้ำหนักเบากว่า และก็ประหยัดพลังงานมากกว่า ไม่ต้องมาใช้งานแล้วสั่นๆขึ้นมาที่มือเหมือนสมัยฮาร์ดดิสก์จานหมุนเมื่อก่อนนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าสำหรับโน้ตบุ๊กเนี่ยฮาร์ดดิสก์จานหมุนน่าจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตลาดที่ยังมีความหวังอยู่เลยนะครับก็จะเป็น 2.5 ฮาร์ดดิสก์ในแบบ external นะครับเพราะว่าไอ้กลุ่มนี้ฮะมีตัวเลขขยับขึ้นมาจากไตรมาสก่อนหน้านะฮะราวๆ 15% นะครับก็น่าจะคาดเดาได้นะครับช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วง Happy New Year อะไรอย่างเงี้ยครับคนเขาก็ซื้อ external hard disk ให้เป็นของขวัญซึ่งกันและกันนะครับซึ่งมันเป็นของขวัญที่ common มากอะคนสมัยนี้ก็ต้องการพื้นที่เก็บความจุต่างๆใช่ไหมก็ซื้อ hard disk 2 เท 4 เทอะไรก็ว่าไปในรูปแบบ external ใส่แพ็คเป็นของขวัญก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตรงนี้โตขึ้นมา 15% นะครับแต่ก็ไม่น่าจะแปลกใจเพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงปลายปีนะครับแต่หลังจากนี้ก็อาจจะหล่นลงไปมากกว่านี้ถ้าสมมุติว่า external SSD เนี่ยมันทำราคาดีขึ้นมามากกว่าปัจจุบันนี้นะครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่าผมเป็นคนที่แบบ อยากจะให้ฮาร์ดดิสก์มันตายไปหรือเปล่านะครับบอกได้เลยว่าไม่นะครับเพราะว่าฮาร์ดดิสก์เองเนี่ยมันมีข้อดีหลาย ๆ อย่างนะครับที่ SSD มันไม่มีนะครับอย่างแรกเลยก็คือโอเคประเด็นในเรื่องของความจุต่อราคาเนี่ย SSD อาจจะดีขึ้นเรื่อยๆ และสักวันมันอาจจะตามทันนะครับ แต่มันมีอีกข้อหนึ่งที่ยังไงก็ไม่มีทางสู้ฮาร์ดดิสก์ได้ก็คือความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลนะครับ ปลอดภัยที่นี้คือยังไงนะครับ SSD ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา ข้อมูลของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะสูญหายและกู้ไม่ได้มากกว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่เยอะนะครับฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันมี mechanical part อยู่หลายส่วนนะครับ อย่างเช่นอ่ะ controller เสียหัวอ่านเสียยังคงมีจานแม่เหล็กนะครับ พวกศูนย์กู้ข้อมูลเขาก็สามารถเอาจานแม่เหล็กคุณไปใส่ลูกอื่นๆ เพื่อกู้ข้อมูลอะไรกลับมาก็สามารถทำได้ในขณะที่ SSD เนี่ยมันจะทำตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ต้องการจะเก็บข้อมูลในกลุ่มแบบที่มันค่อนข้างจะ cold storage หน่อยหรือว่าเก็บข้อมูลแล้วไม่ต้องการให้ข้อมูลนั้นสูญหายเนี่ยผมคิดว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าทั้งในเรื่องของโอกาสในการพัง ถ้าเราไม่ไปใช้งานฮาร์ดดิสก์เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสพังเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของข้อมูลในการกู้เนี่ยครับฮาร์ดดิสก์ดีกว่ากันอยู่เยอะนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับกลุ่มตรงนี้มันก็เป็นแค่กลุ่มผู้ใช้กลุ่มหนึ่งเท่านั้นทำให้ในอนาคตผมคิดว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะเป็น Product สำหรับ niche market ของคนที่ต้องการความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลเท่านั้นมากกว่า